สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง และนี่คือคำเตือน ห้า ข้อที่อาจจะเป็นสัญญาณสุดท้ายก่อนที่บางอย่างจะระเบิดขึ้นจริง รอวันระเบิดมันแย่หมด หมอบีพูดว่าทุกอย่างในประเทศนี้กำลังสะสมพลังร้าย และถ้าไม่มีใครดึงมันไว้ มันจะพังทั้งระบบ ทั้งประเทศ กรุงเทพอยู่ไม่ได้ น้ำท่วมคราวหน้าอาจจะไม่ใช่แค่รถจอดนิ่ง แต่คือวันที่เมืองหลวงเริ่มไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เราเริ่มชินกับความผิดปกติ ฝนตกแล้วน้ำท่วม คนไทยไม่ตกใจ แต่หมอบีบอกว่านี่คือความผิดปกติที่หลอกเราว่ามันปกติ สึนามิจะมาแน่นอน หมอบีไม่ได้บอกวันเวลา แต่พูดชัดเจนว่าสิ่งที่เคยกลัวเมื่อสิบปีก่อน มันยังรออยู่ และมันใกล้กว่าที่เราคิด พลังเกลียดชังในสังคมไทย ไม่มีประเทศไหนอยากเจอ พลังลบที่เราปล่อยใส่กันทุกวัน กำลังกลายเป็นเชื้อเพลิง ให้เกิดสิ่งที่ไม่มีใครควบคุมได้อีกต่อไป ถ้าคุณยังคิดว่านี่เป็นเรื่องไกลตัว งั้นขอให้ฟังให้จบ เพราะคลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปธรรมดา แต่มันคือเสียงเตือนที่โลกส่งมาให้คุณ โดยผ่านหมอบี คลิปนี้ดิฉันอยากให้คุณฟังด้วยใจ ไม่ใช่เพื่อเชื่อ แต่เพื่อเตรียมตัว เพราะสิ่งที่ดิฉันกำลังจะเล่าเป็นคำเตือนที่หมอบี ทูตสื่อวิญญาณพูดไว้ในรายการล่าสุด และสิ่งที่เขาพูดมันไม่ใช่แค่ภาพนิมิต แต่มันคือเสียงกระซิบจากบางสิ่งที่เราอาจจะฟังไม่เคยได้ยิน ฟังให้จบนะคะ เพราะสิ่งนี้อาจจะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองโลกไปตลอดชีวิต หมอบีเขาไม่ใช่หมอดู ไม่ใช่นักพยากรณ์ ไม่ใช่เจ้าลัทธิ เขาคือทูตสื่อวิญญาณ ผู้รับกระแสจากสิ่งที่มองไม่เห็น คนธรรมดาคนหนึ่งที่มีพลังพิเศษบางอย่าง พลังที่ทำให้เขาได้ยินสิ่งที่ไม่มีเสียง เขาเคยช่วยเหลือผู้คนผ่านงานจิตวิญญาณ และครั้งนี้เขาออกมาเตือนคนทั้งประเทศ ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่ประโยค แต่ทรงพลังมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตใครบางคนได้ น้ำจะไม่ไหลทางเดิมอีกแล้ว หมอบีพูดประโยคนี้ในรายการคุยเล่นเน้นจริง ฟังดูเหมือนคำเปรียบเปรยใช่ไหมคะ แต่คุณลองนึกภาพตามดิฉันนะ เมื่อน้ำที่เคยหลบกลับไหลย้อน เมื่อน้ำที่เคยมาแค่ข้อเท้าพุ่งถึงหลังคา เมื่อน้ำมาในเวลาที่เราไม่พร้อม นั่นแหละคือภัยใหญ่ที่หมอบีเตือน เขาไม่ได้พูดถึงฤดูฝนปกติ เขาพูดถึงคลื่นที่มากับพลังของคน เพราะพลังลบของมนุษย์มันกระทบกับพลังของธรรมชาติโดยตรง หมอบีพูดชัดว่าวันนี้สังคมไทยเต็มไปด้วยความโกรธ โกรธกันเรื่องการเมือง ศาสนา ความเชื่อ จนลืมความเป็นมนุษย์ เขาไม่ได้สื่อสารแค่ว่าคนทะเลาะกัน เขาสื่อว่าพลังลบในระดับประเทศจะก่อให้เกิดแรงกระเพื่อมในระดับโลก ฟังดูเหนือธรรมชาติแต่มันคือความจริง เพราะพลังงานของคนทั้งชาติถ้าเป็นลบ มันเหมือนพลังใต้ดินแผ่นดินที่รอระเบิด แล้วใครจะหยุดมันได้ถ้าไม่ใช่เรา ดิฉันอยากให้คุณลองฟังแบบไม่เอาตรรกะมาครอบ ลองฟังด้วยสัญชาตญาณ หมอบีไม่ได้เตือนแค่น้ำท่วม เขาพูดถึงพลังธรรมชาติที่จะพูดพร้อมกัน น้ำจะไหลไม่หยุด ดินจะทรุดในพื้นที่ที่เราไม่เคยคิด ลมจะแรงขึ้นแบบผิดฤดูกาล ไฟจะมาเงียบๆแต่โหมเร็ว นี่ไม่ใช่คำขู่ แต่คือภาพที่คนบางคนเห็น ก่อนที่เราทุกคนจะได้สัมผัสมันจริงๆ หมอบีพูดถึงสามประเทศที่กำลังประทะกันทั้งในและนอกฉาก อเมริกา จีน อินเดีย เขาไม่ได้พูดว่ามันจะเกิดสงคราม แต่เขาบอกว่าพลังงานของความไม่เข้าใจกันในโลกมันสั่นมาถึงเราแน่นอน แล้วตอนนี้ไทยอยู่ตรงไหนในสมรภูมินี้ เราพร้อมจะรับแรงสะเทือนหรือยัง หรือเรายังหลับอยู่กับคำว่าช่างมัน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ก่อนจบการพูดในรายการนั้น หมอบีฝากคำถามหนึ่งไว้ ถ้าคุณเหลือเวลาอีกแค่ครึ่งปี คุณจะทำอะไรกับชีวิตของคุณ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินทอง บ้าน รถ หรือชื่อเสียง แต่เขาหมายถึงคุณจะปล่อยพลังบวกออกมาไหม หรือคุณจะยังส่งพลังลบสู่โลกใบนี้อีกต่อไป เพราะสิ่งที่ดิฉันอยากจะบอกคุณตอนนี้คือ โลกใบนี้มันไม่ได้ต้องการคำสวดมนต์ในตอนเช้า แล้วตามมาด้วยคำด่าในตอนเย็น โลกใบนี้มันไม่ต้องการคนที่พูดว่าขอให้บ้านเมืองสงบ แต่พร้อมจะลากใครต่อใครลงโคลน แค่เพราะคิดต่าง สิ่งที่โลกต้องการตอนนี้ไม่ใช่คนดีในกระจก แต่คือคนที่กล้ายอมรับว่าฉันก็เคยส่งพลังลบออกไป และฉันจะหยุดมันตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณล่ะ กล้ายอมรับไหมว่าคำพูดของคุณเคยทำร้ายใครบางคนจริงๆ กล้ายอมรับไหมว่าความสะใจในโลกออนไลน์ของคุณ มันเปลี่ยนพลังของประเทศนี้ไปทีละนิด และถ้ากล้ากลับมาหายใจลึกๆ แล้วเปลี่ยนคำพูดของคุณใหม่ เปลี่ยนจากความเกลียดเป็นความเข้าใจ เปลี่ยนจากการประชดเป็นการเงียบเพื่อคิดก่อนพูด และทั้งหมดนี้คือเสียงเตือนจากผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ได้พูดเพื่อให้กลัว แต่พูดให้เราตื่น ตื่นจากความเคยชิน ตื่นจากความเฉยชา ตื่นจากความรู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวกับฉัน และเมื่อภัยมาถึง มันไม่เลือกบ้านไหน มันไม่แยกว่าใครเชื่อหรือไม่เชื่อ มันแค่ถามว่าคุณพร้อมหรือยัง โลกใบนี้กำลังพูดกับเรา ผ่านภัย ผ่านความปั่นป่วน ผ่านคำของหมอบี และคำถามสำคัญคือ เราฟังมันอยู่ไหม หรือเรายังเงียบใส่มันเหมือนเดิม ดิฉันอาจารย์ฟางขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวที่น่าสนใจในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ